เขาอยากบอกอะไรกับคุณ คนที่มีประเด็นต่อกัน คนคนนี้ของคุณเขามีความในใจอะไรที่ต้องมาบอกกับคุณ เรามาดูนะว่า เขาคนนี้ มีอะไรในใจที่ต้องมาบอกคุณ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขามีเรื่องอะไรที่ต้องมาบอกคุณ คนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกัน เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เราดูพลังงานไพ่กันนะ เป็นดวงโดยรวม เป็นดวงแรนดอมนะ เขามีเรื่องอะไรต้องมาบอกคุณ เป็นคลิปโดยรวมนะ เขามีอะไรที่ต้องมาบอกคุณ คนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกัน ห้าใบนะ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขามีอะไรที่ต้องมาบอกกับคุณ มีความจริงจังนะคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม The World คนนี้คนทางไกลนะ คนทางไกลคนนี้เขามีอะไรที่ต้องมาบอกกับคุณ มีอะไรต้องมาสารภาพกับคุณ คนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เวลานี้เขาอยากกลับมาหาคุณนะ เขาอยากกลับมาหาคุณจริงๆ คนคนนี้ Six of Cups เขาคิดถึงคุณ คิดถึงความหลังกับคุณ เขาอยากคืนกลับมาหาคุณนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาอยากกลับมานะ คนคนนี้ คนทางไกลคนนี้เขาอยากกลับมาหาคุณนะ The World เขารู้สึกดีกับคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาขอโทษคุณ คนคนนี้ คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ เขารู้สึกดีกับคุณนะ คนนี้เวลานี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขารู้สึกดีกับคุณ คนคนนี้ King of Pentacles คนนี้มีการงานการเงินมั่นคงนะ เวลานี้ คนทางไกลของคุณ เขาอยากจะมา หาคุณ เขาอยากจะมาสร้างความ มั่นคงให้กับคุณ เขาอยากจะมาสร้างความลงตัวให้กับคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เขาอยากจะมา support คุณ จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ จากการที่มีประเด็นต่อกันคุณ เขาอยากกลับมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณนะ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณจริงๆ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากๆ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากมาย คนนี้เป็นคนมองการไกลมากๆ คิดถึงคุณนะ เขามีความจริงจังมุ่งมั่นนะ ที่จะคิดถึงคุณ ที่จะรักคุณ ที่จะมาหาคุณ เขามีความจริงใจจริงจังกับคุณมากๆนะ เขาอยากจะกลับมาคุณนะ คนคนนี้ เขาอยากกลับมาจริงๆ พลังงานไพ่ดีมากๆ เขาอยากกลับมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณ เขาอยากจะมาสร้างความลงตัวให้คุณ คนคนนี้ King of Pentacles คนคนนี้เขาจะเดินทางมาจริงๆด้วยนะ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาจริงจังกับคุณ เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณ คนคนนี้ คนทางไกลคนนี้ เขาอยากกลับมาสร้างความมั่นคงให้คุณนะ เขาอยากกลับมาจริงๆ คนคนนี้ เขาอยากมาพูดคุยกับคุณ อยากมาขอโทษคุณ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขามีความในใจที่จะบอกคุณ เขาอยากกลับมาคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆ